นิทานเรื่อง ดินแดนสวรรค์ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีหมู่บ้านเล็กๆ ชื่อ นาคาไล ตั้งอยู่กลางหุบเขาสูงเสียดฟ้า ล้อมรอบด้วยทิวทัศน์อันงดงาม มีสายน้ำไหลผ่าน และทุ่งหญ้าสีเขียวชอุ่ม หมู่บ้านนาคาไล มีชื่อเสียงว่าเป็นดินแดนแห่งสวรรค์ที่เต็มไปด้วยความสงบสุขและความอุดมสมบูรณ์ ผู้คนที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านนี้ มีจิตใจที่งดงาม โอบอ้อมอารี และดำรงชีวิตด้วยการให้ และการแบ่งปัน จึงทำให้หมู่บ้านแห่งนี้ดูเหมือนจะได้รับพรจากสวรรค์ ในหมู่บ้านนี้มีชายหนุ่มชื่อว่าพราย ซึ่งเป็นลูกชายของช่างไม้ผู้ขยันขันแข็ง วันหนึ่ง พายได้ยินเรื่องเล่าขานถึงต้นโพธิ์ศักดิ์สิทธิ์ที่ตั้งอยู่บนยอดเขาสูง เป็นที่เชื่อว่าผู้ที่สามารถไปถึงต้นโพและนั่งสมาธิใต้ร่มเงา จะได้รับพรจากเทพเจ้าที่สถิตอยู่ณต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์นั้น พรนี้จะทำให้ผู้ที่ได้รับมีความสุขสมบูรณ์ในชีวิต พลายตัดสินใจออกเดินทางขึ้นเขาเพื่อไปหาต้นโพศักดิ์สิทธิ์นั้น โดยตลอดทาง เขาพบผู้คนที่กำลังต้องการความช่วยเหลือ มีทั้งผู้เฒ่าผู้แก่ที่กำลังขนของ เด็กน้อยที่พลัดพรากหลงทาง และนักเดินทางที่หมดเรี่ยวแรง พายไม่ลังเลเลยที่จะหยุดและช่วยเหลือทุกคน แม้ว่าจะทำให้เขาล่าช้าไปบ้างก็ตาม แต่ด้วยจิตใจที่โอบอ้อมอารี และรักในความเมตตา เขายังคงมุ่งมั่นเดินทางไปยังยอดเขาต่อไป เมื่อพรายไปถึงต้นโพธิ์ศักดิ์สิทธิ์ เขารู้สึกตื้นตันและนั่งสมาธิอย่างสงบ ทันใดนั้น เทพเจ้าผู้สถิตในต้นโพปรากฏตัวขึ้นและกล่าวว่า เจ้ามีจิตใจที่โอบอ้อมอารี ไม่เคยละทิ้งการช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยาก แม้จะต้องล่าช้าจากการเดินทางมาขอพรจากข้า ข้าขอมอบพรแก่เจ้าเป็นการตอบแทน เทพเจ้าให้พรแก่พราย ให้เขากลับไปสู่หมู่บ้านอย่างปลอดภัย และสั่งสอนว่า ความสุขที่แท้จริง มิได้อยู่ที่การได้รับ แต่คือการให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน ความเมตตาจะนำพาความสุขมาให้เสมอ เมื่อพรายกลับถึงหมู่บ้าน เขานำคำสอนของเทพเจ้ามาเผยแพร่ให้ทุกคนในหมู่บ้านฟัง ทุกคนต่างซาบซึ้งและพากันปฏิบัติตามคำสอนนั้น นับแต่นั้นเป็นต้นมา หมู่บ้านนาคาไลก็กลายเป็นดินแดนที่ยิ่งสงบสุขและอุดมสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น ผู้คนในหมู่บ้านดำรงชีวิตด้วยการให้และการแบ่งปัน จนกลายเป็นหมู่บ้านที่เต็มไปด้วยความรักและความสามัคคี นิทานเรื่องนี้ให้ข้อคิดคติเตือนใจ ความสุขที่แท้จริงไม่ได้มาจากการแสวงหาความสำเร็จส่วนตัวเท่านั้น แต่เกิดจากการมีเมตตาและการแบ่งปัน ให้แก่ผู้อื่นด้วยใจที่บริสุทธิ์